สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวที่หลายๆคนเนี่ยเคยเห็นกันมาตลอดในคลิปของเรานะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอยากให้ผมรีวิวมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ถามกันมาบ่อยมากเลยว่ามันคือต้นอะไรนะครับ นั่นก็คือต้นไม้ปลอมที่มันเป็น prop ประกอบฉากของช่องเรานั่นเองนะฮะ โดยที่เจ้าเซตเนี้ยมันก็เป็นต้นไม้ปลอมจากอีเกียนะครับ จริงๆผมก็เคยคอมเมนต์ตอบไปแล้วนะ หลายๆคนที่เข้ามาถามกันนะครับ แต่วันนี้ไหนๆก็มีคนถามมาเยอะละนะครับ ก็เลยจะเอามารีวิวให้ดูกันแบบเป็นจริงเป็นจังสักทีหนึ่งนะครับ คือเจ้าเซตเนี้ยมันเป็นเซตที่มีขายรวมกันเนี่ยเป็นแพ็ค3แบบนี้เลยนะฮะ เราก็สามารถซื้อได้ในอีเกียทั้ง2สาขาเลยนะครับ โดยที่มันก็เป็นคอลเลคชัน FEJKA นะฮะ ซึ่ง FEJKA เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกแบบหลายแบบมากเลยนะฮะ มันก็จะเป็นตระกูลแบบพวกต้นไม้ปลอมต้นไม้ประดับอะไรแบบนี้ แล้วมันก็จะมีรุ่นที่แบบเป็นคอลเลคชันต้นไม้เล็กๆจิ๋วๆแบบนี้นะครับ มันจะมีแบบอื่นด้วยนะที่มันจะมาเป็นแบบแพ็ค3เหมือนกันนะครับ แต่รุ่นนี้มันมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือมันมีต้นไม้บางต้นที่มันหาปลูกได้ยากแล้วก็มันเป็นต้นไม้ที่ไม่มีอยู่จริงบนโลกด้วยนะครับ ต้นแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก่อนเลยเนี่ยก็คือต้นกลางนี้นะฮะ คือไอ้ต้นนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ค่อยมีข้อมูลแล้วก็ไม่ได้ถนัดต้นไม้หน้าตาประมาณนี้เท่าไหร่นะครับ คือว่าง่ายๆผมก็ไม่รู้แหละว่ามันคือต้นอะไรนะฮะ แต่เนี้ยมันก็ดูเป็นไม้พุ่มกลมๆที่ดูน่ารักดีนะฮะ คือจะมีหลายๆคนก็จะชอบพุ่มทรงประมาณแบบนี้เหมือนกันนะ โดยที่ใน3ต้นที่มันมาด้วยกันนะครับ ต้นนี้ถือว่าผมชอบน้อยที่สุดเลย อาจจะไม่ได้มีอะไรพูดถึงมันเยอะนะครับ ใครที่รู้นะฮะว่าไอ้ต้นนี้มันจำลองมาจากพันธุ์อะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปกันได้เลยนะครับ ส่วนต้นที่2ที่ผมอยากจะพูดถึงนะฮะก็คือต้นนี้ครับคือต้นนี้มันมีความพิเศษตรงที่มันเป็นต้นไม้ที่หาซื้อในไทยหรือว่าหาเลี้ยงในไทยได้ยากมากๆนะฮะ มันคือต้นไพเลียนะฮะ ซึ่งต้นไพเลียเนี่ยมันเป็นต้นที่โตในเมืองนอกเท่านั้นเลยนะ คนที่นำเข้าต้นนี้เข้ามาในไทยที่มันเป็นต้นไม้จริงๆนะฮะ คือถ้าเกิดเลี้ยงไม่ดีหรือว่าจำลองสภาพแวดล้อมไม่ดีเนี่ยมันก็จะตายอย่างง่ายเลย คือขยายพันธุ์ยากมากอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็แทบจะไม่เห็นต้นไพเลียเนี่ยวางขายที่ไหนในไทยเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งต้นที่ปกติแล้วเนี่ยอาจจะหาเลี้ยงได้ยาก ดังนั้นเนี่ยการซื้อที่มันเป็นแบบต้นไม้ปลอมๆอันเล็กๆแบบนี้มันก็ดูน่ารักดีนะฮะ ซึ่งต้นนี้ก็ถือว่าเป็นต้นที่ผมชอบมากเลยนะฮะ ก็คือแบบหาของจริงเลี้ยงไม่ได้อะก็เลยมาเป็นแบบต้นไม้ปลอมแบบนี้แทนนะฮะ ก็สวยงามดี ส่วนอีกต้นหนึ่งเลยเนี่ยที่ถือว่ามีความพิเศษมากๆนะครับ ก็คือต้นนี้นั่นเองนะฮะ คือดูจากใบเนี่ยหลายๆคนเนี่ยพอจะนึกถึงละ เพราะว่ามันก็คือต้นมอนสเตล่านั่นเองนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามอนสเตล่าเนี่ยมันไม่สามารถจะมีไซส์แบบนี้ได้นะฮะ คือมอนสเตล่าเนี่ยมันมีไซส์เล็กก็จริงนะแต่ว่าพอมอนสเตล่ามันเป็นไซส์เล็กเนี่ยใบมันจะแบบไม่ได้แฉกแล้วก็ไม่ได้มีรูอะไรแบบนี้ คืออันเนี้ยมันเหมือนเป็นการเอามอนสเตล่าไซส์ใหญ่มาจำลองย่อส่วนให้มันเป็นแบบ miniature นะฮะ ก็คือให้มันดูเล็กดูน่ารัก ดังนั้นมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งต้นที่ผมว่ามันดูเท่ดี แล้วก็ดูแบบไม่มีอยู่จริงอะซึ่งคนที่ชอบมอนสเตล่านะฮะชอบฟอร์มชอบลักษณะใบของมัน แต่ว่าอยากจะได้ความน่ารักให้มันดูเล็กๆดูเรื่อยๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าอันเนี้ยมันก็ดูเท่ดีนะครับ คือเขาก็จะทำ detail มาแบบใบเล็กใบน้อยนะฮะ ใบเขียวอ่อนใบที่แบบเห็นลวดลายชัดๆหน่อยอะไรแบบนี้ ก็ถือว่าสวยดีนะ รวมๆแล้วมันก็เป็นต้นไม้3ต้นที่ดูน่ารักดีนะครับ แล้วก็ปกติใครที่ซื้อมาเนี่ยเขาก็อาจจะไปตกแต่งตามโต๊ะเอาวางไว้กลางโต๊ะอาหาร หรือว่าวางไว้ในมุมที่แบบมันไม่มีแสงส่องถึงอะไรอย่างเงี้ย ใครที่สนใจตัวเซตเนี้ยก็ลองไปหาซื้อได้ในIKEA อันนี้เขาไม่แยกขายนะฮะเขาจะขายเป็นแพ็คแบบเป็นกล่องสี่เหลี่ยมยาวๆเนี่ยอัดมาด้วยกันเลย 3 ต้นนะครับ ราคาก็ 199 บาทนะฮะ ก็ตกต้นละประมาณ 70 บาทอะไรอย่างเงี้ย ราคาอาจจะแบบแพงกว่าต้นไม้จริงไปประมาณนึงนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดเทียบกับการที่เราไม่ต้องดูแลนะ แล้วก็แบบสามารถวางในที่ที่มันไม่มีแสงได้เลย อย่างเช่นห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะอยู่รอดปลอดภัยได้ดีกว่าต้นไม้จริงนะครับ ผมก็แนะนำเลยว่าใครที่อยากจะได้ความเขียวในห้องน้ำเนี่ย เอาพวกนี้ไปวางก็ได้นะฮะ เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยโดยปกติแล้วจะเลี้ยงต้นไม้จริงยากมากเลยนะโอกาสตายเนี่ยสูงมากเลยนะฮะ ต่อให้เป็นต้นแบบเทพๆอึดๆขนาดไหนก็ตามเนี่ย อยู่ในห้องน้ำเนี่ยส่วนมากสภาวะแบบนั้นจะไม่ค่อยรอดกันนะครับ ก็เอาพวกอย่างเงี้ยไปวางก็ได้นะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปดูกันได้นะฮะ ทาง online store ก็ได้ หรือว่าจะไปซื้อใน shop เลยก็ได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับต้นไม้ 3 ต้นนี้นะฮะ หรือว่าสงสัยเรื่องอื่นอะไรยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้เลย แล้วก็ฝากกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ